สวัสดีทุกคนครับ หมีทำได้ครับ วันนี้เราจะมาประกอบจอ iPhone11proMax กัน จอของเราเนี่ยนะครับ เวลาเปลี่ยนจอเนี่ย เราต้องรื้อ อุปกรณ์ชุดลำโพงหน้า จาก ของเดิมมาด้วยนะครับ นี่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้มีน็อตด้วยกันทั้งหมด 3 ตัว นะครับ แล้วก็ขันน็อตตัวแรกออกมา ย้ำนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ไปวางในตำแหน่งที่ ตัวเองจำได้แล้วกัน นะครับ นี่ตัวที่ 1 ต่อไปตัวที่ 2 ครับ ขั้นตอนนี้ เป็นขั้นตอนที่เรา จะประกอบจอใหม่ลงไปในจอหลังจากที่เราเทสจอใหม่เสร็จนะครับ ให้เรามารื้อ จอเก่า นะครับน็อตตรงนี้มีอยู่ 1 ตัว เพราะฉะนั้น ขันให้ดีๆนะครับ จะเป็นตัวน็อตตัวเล็กสุดนะครับ หลังจากนั้นก็ยกมันออกมานะครับจำไว้นะครับ ก่อนที่เราจะไปประกอบกับจอใหม่ นะครับ ให้เราเช็คด้วยว่ามี กระจกอะไรติดอยู่หรือเปล่ากันเราพลาดนะครับ หลังจากนั้นให้เราเอาจอใหม่มาครับทุกคน ให้เราเอาจอใหม่มานะครับ มันจะมีอยู่2แบบ นะครับ แบบจอใหม่ที่มันมีอุปกรณ์รองจอมาอยู่แล้วนะครับ ก็คือ แผ่นรองกล้องมาอยู่แล้ว กับอีกประเภทหนึ่งคือแผ่นตรงนี้ไม่มีมานะครับ ท่านใดจะทำยังไงก็ได้ครับ นี่เหมือนตัวอย่างเคสนี้ ผมก็จะแกะชุดนี้ออก นะครับ ผมก็จะแกะ ชุดนี้ออก แต่วิธีการแกะของตัวเนี้ยมันจะมีไมค์อยู่1ตัวนะครับ ที่ค่อนข้างจะแกะยาก เพราะฉะนั้นแล้ว มาเรามาแกะกัน นะครับ ไมค์ตรงนี้ ย้ำนะครับ ขั้นตอนนี้ควรระวัง นะครับ ไม่ให้สายแพรไมค์มันขาด ผมก็จะงัดออกมา ดูวิธีการงัดนะครับ มันก็จะหลุด นะครับ ดึง ให้ สติกเกอร์หรือกาวแยกออกจากกันเลยนะครับทุกคน ไม่งั้น เราอาจจะ มีปัญหาทีหลังได้นะครับ กาวตัวนี้เราเอาออกไปเลยก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็ นี่ครับ ถอดสายเพลออกมาก็อยู่ในลักษณะนี้ นะครับ ขั้นตอนถัดไปให้เราเอาจอใหม่มานะครับเอาจอใหม่มา หลังจากนั้น ใส่เข้าไปในลักษณะเดิม นะครับใส่เข้าไปในลักษณะเดิม ย้ำนะครับ ดูนะครับใส่มายังไงกลับอย่างนั้นนะทุกคน นี่มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ นะครับหลังจากนั้นให้เราคว่ำ ตัวนี้ลงไปนะครับดูรูน็อตให้ตรง ขันน็อตต่อเลยครับทีนี้ สำหรับคนที่ไม่เคยทำควรเข้ามาดูเลยนะครับผมจะบอกไว้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่เคยทำควรเข้ามาดู นะครับ ขันน็อตตัวเล็ก ค่อนข้างจะขันยากนะครับน็อตตัวนี้ เพราะว่ามันเล็กนิดเดียว เล็กนิดเดียวจริงๆครับ ยิ่งทำผ่านกล้องยิ่งมองไม่เห็นเลยขออนุญาตไปขันน็อตนอกเฟรมกล้องแป๊บนะครับ หลังจากเราขันเสร็จก็อยู่ในลักษณะนี้น็อตครบ นะครับทุกคน ให้เราพลิกมา อยู่ในลักษณะนี้ก่อนนะครับแล้วเอาตัวบอร์ด มาตั้งไว้รอเลยนะครับทุกคนนี่ ตัวเมนบอร์ด นะครับหรือตัวเครื่องนี่ทุกคน เหมือนที่เคยบอกนะครับ ต้องมี1ตัวนะครับ1อย่างอุปกรณ์1ชิ้นจะเป็นขวดหรืออะไรก็ได้ตั้งไว้ครับ นี่ให้มันอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ ใส่แพรเส้นแรกเลยนะครับก็คือแพรไหนก็ได้เลือกเอาตามใจชอบใครจะใส่แพรจอก่อน ผมจะใส่แพรจอก่อนแล้วกัน แบตเตอรี่ประกบทีหลังนะครับทุกคนแบตเตอรี่ ประกบทีหลัง ใส่แพจอก่อนนะครับ ย้ำนะครับแพจอหรือว่าแพ สแกนหน้ามันต้องดังกึกกึกนะไม่ใช่แพสแกนหน้าแพลำโพงนะครับ มันต้องดังกึกกึกนะทุกคน คือความรู้สึกที่มือเรานะครับมันจะดังกึก นะครับถ้าไม่งั้นถ้าไม่ดังเนี่ยเรา อย่าไปฝืนมัน นะครับ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับ ปล่อยมือครับ ปล่อยมือให้มันพิง ไปเลยนะครับพิงไปเลยครับหลังจากนั้นก็เอา ฝาครอบ มาตั้งให้ตรงรู นะครับ เอาน็อต มาใส่นะครับ มือใหม่ควรจะเข้ามาดูเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยเปลี่ยนเนาะ มองผ่านกล้องนี่ทำยากมากเลยนะครับทุกคน ผมนี่มองผ่านกล้องในจังหวะที่ขันน็อตตัวเล็กๆนี่ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อเป็นความรู้ ก็อดทนดูแล้วกัน ขันไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะครับในขั้นตอนนี้นะ ขันไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะครับเพราะว่า เรา ยังใส่น็อตไม่ครบ หลังจากใส่น็อตครบแล้วเราค่อยมาขันเพิ่มน้ำหนักลงไปนะครับ หลายๆคนขันนะครับ หมุนน็อตไปพาง นะครับขันไปพางนะครับ ติดตลกบางทีขันเหมือนไก่เลยนะทุกคน นี่ประมาณนี้หลังจากเราใส่น็อตครบแล้ว ให้เรามาลงน้ำหนักอีกครึ่งรอบ นะครับหรือหนึ่งรอบนี่ โอเค เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปให้เราแพ็คแบตเตอรี่ครับ หลังจากแพ็คแบตเตอรี่เสร็จนะครับ ก็ให้เราทำการ ใส่ฝาครอบ นะครับ ขันน็อต ทำให้ดูแบบช้าๆเลยนะครับอธิบายไปทุกขั้นตอนเลยนะครับจะได้ ไม่หลงกันนะ มันยากตรงขันน็อตนี่แหละครับ เพราะว่าน็อตมันตัวเล็กกระจิ๊ดเดียว โอเคครับ หลังจากที่เราได้ในลักษณะนี้แล้วนะทุกคน ให้เรามองดู ภาพโดยรวม ว่ามีอะไรติดหรือเปล่า นะครับหลังจากนั้นให้เราประกบครับ นะเพื่อนๆเห็นเงี้ยงตรงนี้ไหมทุกคนเงี้ยงที่หัวมันเนี่ยมันจะมีอยู่2เงี้ยง นะครับพอเราประกบเสร็จ นี่ให้เราดันเงี้ยงให้ลงรูก่อนทุกคน อันมาเปิดเครื่องดูก่อนแล้วกัน นี่เปิดเครื่องติดแล้วนะครับหลังจากเราดันเงี้ยงเสร็จแล้วนะครับทุกคนให้เราใช้มือประกบกันแบบนี้ นี่ เรียบสนิท นะครับขันน็อต จบงานเจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ